สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99ขอจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา ก็แม่เขียวนะครับ แม่เขียวเนี่ยฝันว่าเทวดาลอยลงมาบอก เลข6ตัว กับเลขลูกสาวบอกอีก2ตัว วันที่16สิงหาคม67นะครับ เพื่อที่มาบอกแต่ได้6ตัวก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาแดงตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ท่านช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของ หน้าเขียวนะคะ หน้าเขียวฝันนะคะ คนนอนหน้านะคะฝันคักฝันแน่ฝันจำได้นะคะฝันว่าเทวดามาบอกเลขนะคะบอกตั้ง6โตวจำได้ทั้ง6โตวนะคะ จะเป็นโตวใดนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขหน้าเขียวกับเลขลูกสาวน้องสาวเพิ่นนะคะน้องสาวฝันว่าน้อง ร้านนะคะร้านน้อยลูกสาวเพิ่นห้องมาบอกเลข2โตวนะคะ เลข2ตัวห้างเดียวแล้วก็เลข6ตัวห้างเดียวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
แต่ว่าสามประมาณ
แล้วสามใบ
เออจะเพิ่งเด้อเขาก็ปลดล็อกก่อน
อันบ่อันท้ายไหนอิดบ่ได้บ่พี่สิเว้าท้ายอันไหนอิดแม่
สิมาไทยหนาเฮ็ดเนี่ย
พี่เป็นกับสีไทยคือกันไหม
ไทยแล้วแม่
บ่ท้ายไปเอาไหน
จะไทยแล้วแม่สิเอาแต่คลิป
เอานาผู้ฟันแล้วเนาะ
มันสิเป็นยังไงนี่ เออเอาหนากูฟังแบบนั้น ไปว่าสิไปหาเอื้อยเจ้าอยู่เด้เอื้อยเจ้าน้อยอันน้องอยู่ตัวเอื้อยหรือน้อง
เนาะ
ตัว
ก็ถือว่างวดที่แล้ว
ตัวคือพอต่างทางนี้ของตัวมันจังเป็นคนละ
เออคนละมุมเด้
คนละอันนั้นคนละมุมหรือมาตั้งน้ำกันยังไง
เออ
ก็เห็นโทรศัพท์ซ้อน้กัน
เด อลูก เรา
เอากาบเอาไว้
กราบเอากราบ
ฝันไป
เอากาบเอาไว้
อย่าให้มัน
อย่าให้เคลื่อน
เคลื่อนให้มันขาดมันเคลื่อนเด้อเทวดาที่มาให้ก็เลย
เพิ่นว่าเพิ่นฟันได้หกตัวเพิ่นย่านเคลื่อนเพิ่นเลยขอก่อนอย่าให้เคลื่อนกันเว้าออกไป ห้ามเคลื่อน
เพิ่น
เต็งไว้แล้ว
นั่นล่ะ
ยีดหัว
ศีลใหญ่ซ้ำ
ฟันสินใหญ่บ่ค่ะ
มื้อวันศีลขึ้น15ค่ำวังหันวัน
แม่เขียวว่าฝันวันสินใหญ่
นี่ล่ะ
ยิงเขาฟันได้หกโต้ได้บ่จ้ะ
แม่น
มา
ผีหน้าบ่ค่ะ
เป็นเทวดาเลย
แม่
เทวดาเทวดา
ถ้าเราเทียแล้วกับฟันแม่นแม่นเด้
เทวดาลอยลงมา
ลอยลงมา
ลอยลงมาแต่เทิงฟ้าเลยว่าอีหลามึงเป็นหยังคือทุกข์ยากเศร้าหมองแท้ บ่แม่นว่ามึง ว่าหนู
ค่ะ
สิเอาบ่นี่สิเอาโชคเอาลาภบ่ สิเขียนให้เพิ่นก็เลยเขียนให้หกโตเลย
ป้าดบอกค่ะบอกเนี่ยเขียนให้
บอก นั่นล่ะ
ลอยลงมาบอก
ลอยลงมาเป็นเทวดาเลย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายเทวดาผู้ชาย
ผู้ชายเป็นเทวดา
เป็นเทวดา
มาบอกแต่วันศีลที่ผ่านมาศีลแรกเนาะ
ชิ้นใหญ่ได้จ้ะ
ใหญ่ว่างได้ใดเห็นไหมว่างเนี่ยซื้อลอตเตอรี่วัน
ชิ้นใหญ่ จ้ะ
ตั้งแต่
ที่เท่าใด
ต้องหวดนะจ๊ะ
ตั้งแต่ตองหวดเลยจ้ะ
จำได้ทั้
กินไงว่างวันที่4นั่นเลย
งหกตัวเลยบอกค่ะ
หกโตล่ะเนาะเลขมันบ่หลายแหม เลขมัน
จนหนึ่งตื่นขึ้นมาสามตัวก็จำ
ตัวเดียว
ลืมหมดเด้อ
ยากอยู่เพิ่นว่าหกตัวเพิ่นยังว่าเลขบ่หลาย
แต่สองตัวยังจำบ่ได้
บ่แล้ว
แต่หนูนี่แม่หัวหนูนี่สองตัวหนูก็จำยากอยู่
เพิ่นเขียนใส่อันกระดาษแล้วเพิ่นมาเท ลงมาให้เนาะเฮาก็รับเฮาก็ยกมือ
ค่ะ
มาคือฝัน
ก็รับเอานำเพิ่นจังซี่แหม
เนาะ จ้า
เคยฝันลักษณะ
เพิ่นเรื่อง มันเลยเป็นเลข265 333มันก็จำง่ายก็ดอกเนาะ
265
สาม
333
ตัวเลย
333แม่งก็จำง่ายอีหลีว่ะ
บัดพ่ออันเขาไปจิ้มในกระเป๋าตังค์มันเลยยังหาใบเขาเลยฝากโทรไปบอกน้องเขา แต่ว่าบ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าความฝันสู่ข่อยฟังว่าซั่นน่ะมันให้ข่อย
เออมันสื่อเลย
มันเลยจิ้มเขาไปเอา มันได้สามใบ
อืม
ไปได้สองใบ
ป้าดฝันว่าเทวดามาบอกเลขตั้งสามตัว
เทวดาเลยล่ะเพิ่น เทวดาอู้ เทวดาน่ะก็ใส่
กันออกจังสี่บ่มีไผถือเลยถือแต่ยายเขียวผู้เดียว
ชุด
แม่น
23
ชฎานั่นน่ะก็เทวดาเลยล่ะ
จ้ะ
แต่ก็สิซื้อ
ลอยลงมา
ก็เป็นเทวดาเลยเนาะใส่ชาดาใส่ยังมาเลย
ไม่
จ้าเทวดามาบอก
กันออกอีหลีที่คักนะ
นั่นแล้ว
ตัดที่ตัดจังเลย
ตัดก็ตัดสามคู่หน้ากับสามคู่หลังหั่นแหล้ว
ยาน
ตัดนั้น
ก็ตัด265
จะงามอยู่เด้ของ
แล้วก็ตัด
653
533 653อีกติ แป้ง
653
653แล้วก็ 33
53 335นี่จ้ะ
ตอนนั้นแล้วมันจะมันหลายเนาะ
หรือ533อีกบ่ เนาะ อันส่วนตัวผู้ฝันให้ตัดจังไดค่ะ ผู้บ่ฝันตัดเอาตัดเอา
ตองสามนั่นแหล้ว
อ๋อมักต้องสามหมด
ฮะ
สิคิดว่าตอง
อ๋อ
มักต้องสาม
สาม
โอมัก23จังบ่ได้กลับแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ แม่นจังว่าได้กลับ
เอาแล้วคู่หน้าบ่เอาที่265 265นี่แม่คู่หน้า
แต่ว่า
แต่26ก็ดังอยู่
จักแล้วแกมปีซื้อก็บ่คิดว่าสิมาซื้อคู่หน้าจักเที่ย
เอาซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
ว่าซื้อเอา นี่จิ้มเอาสองคู่สองชุดก็จิ้มเอานี่เลย
คันแม่นเลขสองตัว เลขสองตัว
ฟันแล้วได้เอาได้ไปเสี่ยงบ่จ้ะซื้อแล้วได้ฟันดีบ่จ้ะ
ฝันแล้วเดี๋ยวไปเสี่ยงบ่ บ่ มีแต่ฟ้าวซื้อเอาแล้วก็
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเน้น3 3 3 3โตจังบ่ได้กลับ
นี่
ตองสามคันเลขออกตองสามนี่คนทั่วประเทศสิว่ามันถือแต่แม่ เขียวนี่แล้วถือแต่หน้าเขียวนี่แล้วเนาะ
แม่น แม่น
พี่อีทเนาะ
แม่น
ข่อยเวลาผู้หนึงน่ะสิบ่ซื้อเลข3 3โต
ปีสิซื้ออยู่ดอกสองตัว
3 3โตหนูบ่ซื้อแท้ๆจงไว้เพิ่นถือผู้เดียวเหรอ
33มันบ่ได้กลับ แม่น
สรุปแนวทางของแม่เขียวฝันว่าเทวดามาบอก บอกคักบอกแน่บอกตั้ง6โตผู้ฝันนี่ก็จำได้ตั้ง6โต265 333ก็เลยตัดให้เป็น265แล้วก็653แล้วก็333ส่วนโต หน้าเขียวเพิ่นบอกว่าเพิ่นมักเลข3 3โตจังบ่ได้กลับพี่น้องจังบ่ได้ลงทุนหลายนะคะถ้าซื้อ เอาแบบ อันนี้ซื้อบนซื้อล่างก็บ่ได้กลับเนาะนะคะเพิ่นไปสร้างแอปเป๋าตังไว้ได้จักใบดอกแล้วนะ
ได้คู่หนึ่งจ้ะได้สองใบ
ได้สองใบแล้ว ฝันดีให้เนาะ
คันเฮาไปหาซื้อบ่ได้ดอก
ตั้งงวดนี้มานี่ฝันเดียวบ้านฝันอีกอยู่
จ้ะมันก็ฝันเดียวเลยบ่ฝันโดนแล้วบ่ฝันมาเป็น
แม่นอยู่ได้ยินข่าวว่าบ่ฝันหลายงวดแล้ว
คือว่าเขียวคือว่าน้องสาวฝันเพิ่นผู้ฝันแม่นน่ะล่ะ
โอ้เพิ่นฝันแล้วเพิ่นฝันว่า
งวดนี้เพิ่นฝันไป งวดนี้เพิ่นฝันแล้วบ่จ้า
ลูกสาวเพิ่นน่ะตะวันน่ะ
จ้า
ฮ้องบอกแม่90 90 90ว่าซั่น
จ้า อ๋อ90
จ้ะแต่ว่า
โอ้เลยฝันแม่นได้ผู้นี้จ้ะ
ผู้แม่นั่นคันฝันเกี่ยวกับลูกบ่ได้ก็ เพราะว่าตะวันมันเกิดวันที่9เนาะ
จ้า
บัดนี้มันก็อายุ เท่าใด
จะเดียว
นั่นล่ะมัน
น้องสาวฝันว่าลูกชายบอก
สาว
สาว
90โอ้ลูกสาวบอก
สาวบอกเก้าสิบ 90
จ้ะมาฮ้องบอกแม่90 90ว่าซั่น
น้องสาวนี่เป็นคนฝันแม่นบ่ค่ะ
ลูกสาว พูดถึงว่า
ฟันแม่นเลยดาวฟันแม่น
เขาก็ถือดีเนาะ
แต่ตะกี้มันถือเจละ 200,000 300,000มัน
ถือตลอดเลย
โอ
ซื้อ้นัก
น้องสาวฝัน
ซื้อนักได้เหรอ
จ้ะ
มันซื้อนัก
90 หางเดียว
จ้า
จ้ะ ถือตลอด
ซ้ำนี่แล้วบ่เว้าหลายตัวแล้วมัน
มันมีเงินน่ะลงทุนเลย
ถือตลอดปี
สาวฝัน
ย้อนมันถือหวยหลายมันมี
เลยเนาะ
บ่
เก็บสะสมสะสมไว้แต่ว่าปีกายเนี่ยมันบ่ค่อยถือ ปีก่อนหน้านั้นน่ะ
ปีนี้บ่ถือปีกายถือ
ถือว่า มันนั่นเกือบทุกงวดเนาะ
ถือว่าแม่น
งวดเกือบทุกงวด
ซื้อ
สรุปพี่น้องในคลิปนี้เป็นเลขแม่เขียว6ตัวแต่ว่าเลขน้องสาวมีแค่2ตัว เพิ่นฝันว่าลูกชายกับลูกสาวเขามาบอก
ลูกสาว
ลูกสาวมาฮ้องบอกแม่90 90ว่าซั่น
น้องสาว หน้าเขียวเป็นคนฝันว่าลูกสาวมาฮ้องบอกให้90 90ก็คือ90นะคะ บ่แน่เด้เลขน้าเขียวอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเลขน้องสาวอาจจะเป็นสองตัวท้ายไหมคะเป็นเลขล่างเนาะพี่ยิดเนาะ
นี่ล่ะขอให้ จ้ะขอให้เขาได้เป็นขอให้ได้
นะคะ ขณะเพิ่นนั่งพับเพียบขอเทวดาพี่น้องว่าให้เขาบ่ให้เคลื่อน
เพิ่น แม่นเพิ่นว่าสิมาโปรดมาผายคักๆเนาะเพิ่นว่า
เช็คเลขน้องสาวคนเด้อจ้ะ เลขแม่เขียว265333
90ก็ตกใจอีกแล้ว
เลขน้องสาว
เนาะ
เพิ่นฝั
เนาะเจ้าคือมัก
ตก
นเห็นน้อง
ใจ
ถือ
สาว
อีกแล้ว
ค่ะเนาะ
ฝันเห็นลูกสาวบอก 90 90 เพิ่นฝันแม่นเด้อจ้าเพิ่นฝันแม่น
พี่ก็เปิดมื้อนี้พี่กับวันเกิดพี่ได้มื้อ
นี่เด้
งวดที่มันออก 6งวดที่
ที่เก้า
ได้อันนี้ใบหนึ่ง
มันออก
ซื้อไว้แล้วจ้า
งวดที่มันออกอัน
ได้น้ำหลาน
333
336
บัตรใบหนึ่ง
โอ้คือสิได้หลายเลี้ยงได้
<laughs> เฝ้า
น้อง
เด้อ
สั่งเอาเลย
สาวเพิ่นฝันว่าได้หาอันยังก็ 335เลขออก
ตื่นขึ้นมาเนาะ ป้าด
336
สิซื้อไว้จัก50 บาทอยู่ดอกเดียว
บอก น่ะซื้อ50 บาทเลขว่าได้
เออสามสามตัว
ผิดแต้มหนึ่งเลยนะ
เออ
อืม
หาเทียมันหลอยอีหลีมันสิเป็นหมาโพด
อืม แม่นเนาะเลขว่าได้กลับเนี่ย
เทวดาลงมา
เทวดาลงมาบอกปานนี้ว่าซื้อ
บอกคักปาน
บ่
เอากัน
ครับบางที่เขาซื้อไว้เพื่อถึงรางวัลใดรางวัลหนึ่ง
อีหยังมันก็บ่เกิดขึ้นได้เบิดเนาะจ้ะ
รางวัลหยังก็ได้วะมันมีรุ่นหลาย
บาง
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สารุปเลขของแม่เขียวนะครับ เทวดาลอยลงมาบอก สำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่เขียว ฝันเทวดาลอยมาบอกเลข6ตัว กับเลขลูกสาวฮ้องบอกอีก2ตัวงวดวันที่16สิงหาคม67นะครับ เทวดาบอก6ตัวก็มี2 6 5 3 3 3นะครับ ถ้าเป็น3ตัวก็เป็น3 3 3 2ตัวก็เป็น3 3นะครับ ผู้ฝันนี่เบิ่ง ฟังเมืองแล้วครับเล่าสิมัก3ตัวบ่ได้กลับนะครับ3 3 3นะครับ ลูกสาวฮ้องบอก90ตัวเดียวนะครับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พวกวันนี้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ